แจ้งให้ทราบ อย่ามองข้ามความผิดปกติ
ความผิดปกติคือ
หันกลับทันทีที่เจอความผิดปกติ
ไม่ใช่ทางนี้
อย่าหันกลับถ้าไม่เจอความผิดปกติ
โถ่เว้ย
ออกไปข้างนอกด้วยทางออกหมายเลข8
ไม่เป็นไรคุณลุงไม่เป็นไรคุณลุงคุณลุงไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณลุงคุณลุงคุณลุงไม่เป็นไรคุณลุงคุณลุง
คุณลุง คุณลุง
ไม่เป็นไร
จะเอาไงดี
ความผิดปกติ
นรก
ต้องออกไปให้ได้ เริ่มใหม่ ความผิดปกติ
จะเอาไงดี
อะไรวะเนี่ย
จะเอาไงดี
หลุดหูไว้ นั่นมัน
ฉันน่ะ
ตายไปแล้ว
ไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว
ฉันจะรอนะ
Exit 8 ทางออกหมายเลข8 4 ธันวาคมในโรงภาพยนตร์